ระหว่างที่เราคุยกันคุณผู้ชมพรุ่งนี้มีแผนไปเที่ยวจุดไหนแล้วรักชายหาดจุดนั้นสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปร่วม Beach Snap Snap ภาพที่ชายหาดแต่ที่บอกว่า Snap อะพยายาม Snap ในจุดที่มันมี mark หน่อยว่าเป็นจุดเดิมเพื่อให้เห็นว่ามันเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนถ้าคุณผู้ชมถ่ายแล้วเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆมันเทียบไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อค่ะทีนี้ถ้าจุดที่เราจะเขาเรียกว่า mark เอาไว้ว่าถ่ายจุดนี้จำต้นสนต้นนี้ต้นสนก้อนหินนี่พอจะเป็น marker จุดได้ไหมคะ
ได้ครับเป็นเป็น marker ได้หรือบ้านเรือนหรือขอบถนนอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
ก็เป็น marker ที่ที่เราเราจำได้แล้วเราไปบ่อยๆอย่างผมไปเที่ยวหาดชะอำบ่อยๆผมก็ถ่ายในตำแหน่งเดิมที่มีเสาไฟเงี้ยครับก็ไปทุกๆครั้งก็เวียนไปถ่ายอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่เป็นวิทยาศาสตร์ภาคพลเมืองง่ายที่ง่ายที่สุดแล้วแล้วใช้เครื่องมือแบบแทบไม่มีต้นทุนเลยในการที่จะทำในการติดตามสิ่งแวดล้อมของชุมชน
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแค่มีอินเทอร์เน็ตกับมือถือสามารถทำได้นะคะคุณผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบอกรักชายหาดรักโลกแล้วก็เป็นกระบวนการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใกล้คำว่าการมีส่วนร่วมต่อนโยบายที่เกี่ยวเนื่องกับชายหาดมากที่สุดนะคะวันนี้ขอบคุณทนายลุกขอบคุณน้ำนิ่งด้วยนะคะที่ร่วมพูดคุยในรายการนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เชื่อว่ารายการวันนี้นะคะจะเป็นรายการที่ทำให้คุณผู้ชมได้รู้สึกว่าด้านหนึ่งฉันสามารถมีส่วนร่วมได้จริงๆนอกเหนือจากการติดตามข่าวนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะพาคุณผู้ชมไปรักทะเลกันต่อเสาร์อาทิตย์นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ